บอกให้ทุกคนได้ยินเดี๋ยวนี้ ว่าแกจะเอาอย่างไร
ลั่นเลยจ้า ป๋อง กพล ปล่อยมีมเด็ดแซวหนุ่มกรรชัย ห่วงถึงบ้านแล้วเจอแบบนี้ไหม จู่ๆก็งานเข้าแบบไม่รู้ตัวสำหรับพิธีกรดังหนุ่มกรรชัย ที่ถูกโยงว่าเป็นพิธีกรมีลูกมีเมีย DM ไปหาเบียร์เดอะวอยซ์ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมายอมรับนะคะว่าเคยส่งข้อความไปหาจริง แต่ว่าไม่ใช่ในเชิงชู้สาว ยืนยันความบริสุทธิ์ใจออกสื่อแบบจังๆ จนโดนชาวเน็ตแซวยับเท่านั้นยังไม่พอนะคะ โดยล่าสุดพี่ชายสุดซี้อย่างป๋อง กพล ได้ออกมาโพสต์คลิปมีมที่กำลังเป็นไวรัลในโซเชียล กับคลิปจากละครที่เมย์ ปทิดาภรรยาคนสวยของหนุ่มกำลังถือปืนมายิงเพราะความเจ้าชู้ จนแฟนๆแห่แซวว่ามีมตรงสถานการณ์เป๊ะ ก่อนจะนิ่งพอก็กลิ้งมาก่อนจริงๆ ด้านป๋องยังได้โพสต์แคปชั่นแซวหนุ่มกรรชัยด้วยว่า คุณกรรชัยไม่ทราบว่าตอนนี้เข้าบ้านแล้วสภาพเป็นแบบนี้หรือเปล่า พี่ละแอบเป็นห่วงจริงๆ โดยคลิปดังกล่าวค่ะเป็นภาพจากละครเรื่องปีศาจแสนกลที่หนุ่มกรรชัยรับบทเป็นวิญญาณคนเจ้าชู้ที่สิงเข้าร่างพระเอก และพาพระเอกย้อนเวลาไปดูอดีตที่เขาต้องตาย เพราะน้ำมือเมียรักที่รับบทโดยเมย์ ปทิดาที่ตามมายิงเขาด้วยความแค้นในงานแต่งของหนุ่มกับหญิงอื่น ขณะที่เพื่อนดาราและแฟนคลับค่ะเข้ามาคอมเมนต์หลุดขำและแซวกันยกใหญ่อาทิเช่น โอ๊ยชอบพ่อไม่เคย DM มาหาหนูว่าน่ารักบ้างเลย กดหัวใจก็น้อยมากๆ หามาจากไหนครับเนี่ยขยันจริงพ่อป๋อง แหมพี่ป๋องก็ขยันขิงพี่หนุ่ม เป็นต้น งานนี้เรียกเสียงฮาจากชาวเน็ตและผู้คนในวงการบันเทิงได้เป็นอย่างมาก
บอกให้ทุกคนได้ยินเดี๋ยวนี้ ว่าแกจะเอาอย่างไร
น้องเอื้อย น้องเอื้อยจ๋า นี่มันปืนพี่นะ อย่าเอามาเล่นแบบนี้สิจ๊ะ เดี๋ยวผีผลักนะ เดี๋ยวยิงใส่พี่นะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ